สวัสดีครับ ครับช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ วันนี้เรา มาส่งเป็ดที่ อำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เรา ขับรถผ่านตลาดชุมแพมานะครับ แล้วก็มาถึง ตรงช่วง แมคโครนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นแมคโคร จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้บ้านสว่างวารีนะครับบ้านสว่างวารี เราจะมาส่งท่านอาจารย์วีระกันนะครับเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ก็คืออ่า พอถึง นี่นะครับ ถึง การไฟฟ้านะครับ ถึงการไฟฟ้าแล้วก็ จะมีปั๊ม เอสโซนะครับปั๊มเอสโซอันนี้ แล้วเราก็จะเลี้ยวตรง นี่นะครับตรงโรงแรมนี้นะครับ วังซับนะครับ หรือจันสปานี่นะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี หรือท่านที่อยากได้ไข่เป็ดนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ได้ลงรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับเราก็มาส่งท่านอาจารย์กันนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูที่ฟาร์มกันเนาะ ใครอยากได้ไข่เป็ดก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะผมถ่ายเส้นทางถ่ายอะไรเข้ามาให้เลยนะครับตรงมาเลยนะครับตรงไปสุดซอยเลย ตอนนี้เราได้เข็นเข้ามาในสวนกล้วยนะครับ สองฝั่งจะเป็นร่อง ที่ท่านอาจารย์เลี้ยง เลี้ยงหอยเลี้ยงปลานะครับ อุ้ย เหยียบหน่อกล้วยนะครับ ก็เริ่มไข่นะครับ เรากำลัง เข้ามาในเล้าเป็ดนะครับ ซึ่งอยู่ในสวนนะครับ ปล่อยเป็ดนะครับ อะไรครับ สิบห้าครับ นี่ครับ ที่ชุมแพนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้า ฝนกำลังจะเริ่มมาแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะครับตกมาตลอดทางพอมาถึงที่จะปล่อยเป็ดไม่ตกนะครับ บ้านสว่างวารีนะครับอาจารย์ บ้านสว่างวารีนะครับท่านใดที่สนใจไข่ก็ ติดต่อท่านอาจารย์วีระได้เลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ยันหมาเขามากวนด้วยครับ
อืม
อาจารย์มุสลิมไข่ยังไงครับ
หน่วยเดียว
ของก็เริ่มแล้วตอนนั้น
หน่วยเดียวละ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ท่านใดที่สนใจไข่ก็
รู้สึกว่า
โทรเข้าหาอาจารย์อีกอีกน่าจะไม่นานมากก็คงจะได้ผลผลิตน้อยนานเนาะ
ครับ
อาจารย์ขอเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกแปดสอง
หกแปดสอง
ศูนย์หกแปดเก้า
ศูนย์หกแปดเก้า
ครูวีระ
บ้าน
ต้อง
บ้าน
อาจารย์วีระเนาะบ้านสว่างวารี
บ้านสว่างวารี
ครับผม
อำเภอชุมแพ
อยู่ในอำเภอชุมแพเลยเนาะ
ครับ
ตรงซอยทางเข้าตรงข้ามแมคโครเดี๋ยวผมทำทำแม่ให้เดี๋ยวผมจะทำคลิปตรงทางเข้าให้ให้เลย นะครับยังไงท่านที่สนใจไข่ก็ติดต่ออาจารย์มาเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยว
เห็นคนนะครับก็เลยตื่น
จ้ะ ไปแล้ว ทางแล้วตกใส่หัว
นะครับ เป็นสาวพร้อมไข่นะครับ วันนี้เรามาส่งที่ชุมแพนะครับ ที่นี่ตอนนี้ก็หลายร้อยตัวแล้วนะครับ อีกประมาณ หนึ่งเดือนขึ้นไปไข่ก็จะเริ่มเยอะพอสมควรเลยนะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆหรืออยากได้ ไข่นะครับก็มา ถามที่ท่านอาจารย์ได้เลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ ถือว่าอีกอีกไม่นานเกินรอก็จะได้ผลผลิตแล้วนะครับ เพราะชุดนี้เป็นเป็ดสาวนะครับ ฝนตกหนักนะครับตอนที่มา ฝนตกหนักมากเลยนะครับแล้วตอนนี้ มาถึงที่นี่ดีหน่อยนะครับที่ที่หยุดตกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขนมาอีกเที่ยวหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเดินมาถ่ายให้ดู อุ้ยกัน ฝนเปียกแล้วฝนตกหนักนะครับที่เรามากันวันนี้นะครับ นะครับ ฝนไม่ฟูไม่ผ่องเลยนะครับฝนตกมาตลอดทางวันนี้นะครับ ตอนนี้เราปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มหนาหูหนาตาขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้จาก ท่านอาจารย์ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพคือเกษตรกรเต็มขั้น <laughs>
<laughs> เป็นเป็นอาชีพเสริมครับเป็นอาชีพเสริมลองดู
อาชีพเสริมใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
แต่ก็
เพราะว่า
แต่ก็หลายๆคนก็ต้องแอบอิจฉาอาจารย์นิดๆเพราะว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มาก
ครับ
<laughs> แล้วก็คลายเครียด คลายเหงาเพราะกิจกรรมเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมครับในแต่ละวัน <laughs> อันนี้ก็ ถ้ามีไข่ก็ติดต่อที่อาจารย์ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์เนาะเพราะยังไงก็เราทำเพื่อ
ได้ครับได้ครับ
เพื่อเพื่อเป็นอาชีพเสริมอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะเพื่อเพิ่มรายได้วันละสามร้อยห้าร้อยเงินเดือนร่วมแสนนี้คือไม่ใช้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
<laughs> ยังไงก็ขอเบอร์อาจารย์อีกรอบหนึ่งครับ
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า
หกแปดสอง
หก แปด สอง
ศูนย์หกแปดเก้าครับ
ศูนย์ หก แปด เก้า ที่ผมย้ำเบอร์บ่อยๆเนี่ยก็คืออยากให้อ่าพี่น้องที่อยู่แถวแถวอำเภอชุมแพและก็อ่าตำบลใกล้เคียงละแวกนี้นะครับได้ช่วยกันเหมือนกับอ่าสร้าง อ่าสร้างลูกค้าช่วยๆกันกับอาจารย์เนาะเหมือนกับเป็นอาชีพเสริมของอาจารย์นะครับแต่ถ้าเกิด
ครับครับ
ถ้าเกิดโรงเรียนเปิดนี่ก็คงไม่พอมั้งครับไข่
<laughs> ครับ
<laughs> เอาขาติดอาจารย์ ขาติดไม้หนีบ ใช่ไหม ไม้ไม้ไม้ <laughs> ไม้เป็นเหตุครับอาจารย์ นี่นะครับท่านอาจารย์ลุยเลยนะครับ ถือว่าเป็นนับว่าเป็นแบบ อ่าต้นแบบของ อ่าอาชีพข้าราชการอีกหนึ่งท่านนะครับอ่าที่แบบลุยกับอ่าอาชีพเกษตรนะครับก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นบุคคลตัวอย่างเป็นบุคคลที่น่ายกย่องอ่าน่านับถืออีกคนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะ มีแล้วเวลาว่างได้เล่นได้เที่ยวได้อะไรนะครับแต่ผมว่าคิดว่าท่านอาจารย์คงจะเบื่อเล่นเที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่เฉยๆก็คงเหงาก็คงใช้เวลาว่างทำเป็นอาชีพเสริมนะครับที่พอที่จะสร้างรายได้ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ถือว่า อ่า เราก็ ผ่านภารกิจนี้นะครับ น่าจะจบไปได้ด้วยดีนะครับ ดูแล้วเป็ดก็โอเคดีทุกอย่างนะครับ เจอน้ำใหม่ก็เล่นเลยนะครับ พอเล่นน้ำสักพักหนึ่งก็ก็ก็จะขนพองสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรอบสองของอาจารย์แล้ว อีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับประมาณสักหนึ่งเดือนก็คงจะเริ่มเยอะแล้วไข่นะครับ ยังไงท่านที่สนใจก็ฝากโทรเข้ามาแล้วก็ติดต่อหาที่ท่านอาจารย์ได้เลยนะครับ พี่น้องที่อยู่ในละแวกอำเภอชุมแพนะครับ ยังไงก็ฝาก เข้ามาสนับสนุน ท่านอาจารย์ด้วยแล้วกันเนาะ ก็ถือว่าคอกเราถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เวลากลางคืนก็คงจะไล่เข้านอนฝั่งนู้นนะครับ ไล่เข้านอน โอเคเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าทำอ่า ช่วยโฆษณาให้กับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี และท่านที่อ่าซื้อสินค้าจากทางฟาร์มของเราเนาะเราก็ช่วยเต็มที่ส่วนท่านใดที่อ่า อยากให้เราไปถ่ายช่วยโฆษณาสินค้าหรืออะไรให้ก็บอกแล้วกันนะครับ เราก็พร้อมยินดีนะครับ ในยุคโควิดอย่างนี้ก็ช่วยช่วยกันค้าขายและทำมาหากินเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับลาทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับรวยๆทุกท่านนะครับรวยๆครับ